สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมสวนผักนะคะ สวนผักของเรามีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ โอเค ไปดูกันค่ะ นี่ไงคะทุกคน สวนผักของเรานะคะ ในสวนผักของเราเนี่ยจะมี ออยู่ในกล่องโฟมนะคะ การปลูกผักแบบนี้เรียกว่าผักไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ก็คือไม่มีระบบหมุนเวียนน้ำนะคะ น้ำจะอยู่นิ่งๆอยู่เลย อยู่ในรังโฟมนะคะ นี่นะคะ มีรากนะคะ แล้วก็น้ำก็เป็นน้ำธรรมดานะคะ ที่ผสมปุ๋ย เอ บี นะคะ ตามสูตรที่ แม่ปุ๋ยกำหนดนะคะ ในส่วนผักของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด กี่กล่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า มีทั้งหมด สิบหก กล่องนะคะ ก็ลดหลั่นกันไป อันนี้เป็นรุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่สอง ปลูกไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าเราจะกินพร้อมกันทีเดียวไม่ได้นะ อ่า ทีนี้ในนี้นะคะก็จะมีกรีนโอ๊คค่ะ อ่า อันนี้อายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วันนะคะ ยี่สิบ วัน รวมเพาะเมล็ด อันนี้เป็นกรีนคอสค่ะนะคะ กรีนคอสหวานอร่อยมากนะคะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของ Red Oak นะคะ ปลูกพร้อมกันเพาะเมล็ดพร้อมกันนะคะ แต่ความแตกต่างนะคะ เนื่องจากว่า Green Oak เป็นสีเขียวที่สังเคราะห์แสงได้ดีกว่า เวลาระยะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย Red Oak จะช้ากว่าประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ ถ้าจะเก็บพร้อมกันจะต้องเพาะ Red Oak ก่อน แล้วก็ถึงจะเพาะ Green Oak นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนะคะ วันนี้ไม่มีหลังคานะคะ ก็จะมีคอสโผล่มาเล็กน้อย เพราะตอนเราโรยเมล็ดเราจำไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นอันเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นรุ่นหลังนะคะ อืม จะเห็นได้ว่า อ่า ในปริมาณนี้นะคะ เราจะมีผักพอกินนะคะ หรืออาจจะแบ่งขายเพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อ่า ทีนี้มาดูระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งก็คือ เราก็ เอ่อ เหมาะกับเราซึ่งเป็นคน <laughs> ไม่พิถีพิถัน <laughs> ขี้เกียจนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ไม่ต้องรดน้ำเช้าเย็น ไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องถอนหญ้า ไม่ต้องทำอะไรเลย ครั้งแรกก็คือแค่เพาะเมล็ดให้งอก แล้วก็หลังจากนั้น ก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ผสมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ได้ก็คือ เอ่อ เป็นปุ๋ย เอ บี นะคะ เขาเรียกว่าปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ย B นะคะ เป็นแม่ปุ๋ย แล้วเอามาผสมน้ำในอัตราส่วนที่พอเหมาะนะคะ อ่า น้ำที่ได้ในนี้ อันนี้เป็นรังแซลมอนนะคะ รังของกล่องแซลมอน เดี๋ยวจะให้ดู อ่า นะคะ อันนี้เป็นรังของกล่องแซลมอนนะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ผสมน้ำลงไปแล้วก็ใส่ อันนี้มีความจุน้ำประมาณ สามสิบเก้า ลิตรนะคะ ก็จะใส่น้ำไป สามสิบเก้า ลิตร หลังจากนั้นก็ผสมปุ๋ย A หรือปุ๋ย B ลงไปนะคะ อ่า แล้วก็ คนให้มันเข้า เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะคะ อันในในส่วนของสวนเนี่ยไม่ได้ดูค่า พี เอช อะไรนะคะ ก็คือผสมไปตามสูตรที่กำหนด แล้วก็ เอาต้นกล้ามาใส่ไว้นะคะ วันนี้ไม่มีหลังคาด้วยนะ แต่ว่าเราทำสแลนให้เพราะว่าเป็นหน้าร้อน อ่า นะคะ ต้นไม้ก็ผักของเราก็เจริญเติบโตได้ ดีนะคะ เอ่อ ผักสลัดเป็นผักที่หนอนแมลงบ้านเรายังไม่ชอบนะคะ ก็เลยไม่ต้องทำมุ้งนะคะ อันนั้นเป็นผัก ผักไทยแล้วก็ เว้นไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ อ่ะ เขาก็จะอยู่ได้นะคะ เขาจุดอยู่ได้ สวยใบใหญ่ใบหนา เพราะว่าแดดดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูการเพาะเมล็ดนะคะ นี่เป็นส่วนของ อันนี้เป็นส่วนของต้นกล้านะคะ ที่เราเพาะเอาไว้เตรียมลงกล่องโฟมนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวอันนั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอานี้ไปลงนะคะ อันนี้เป็น Red Oak เอ้ย ไม่ใช่ Green Oak นะคะ Green Oak แล้วก็ Green Oak อันนี้เป็นคอร์สนะคะ ก็เตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงอนุบาลต้นต้นกล้านะคะ อ่า หลังจากนั้น อ่า ก็จะลงในรังนะคะ อ่า นะคะ ความแตกต่างเห็นไหม อันนี้ อันนี้ประมาณ สิบ วันนะคะ พอ สิบ วันแล้วพอเราให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วเขาก็ จะไปอยู่ในนั้น อ่า ได้รับปุ๋ยได้รับแสงแดดที่เหมาะสม เขาก็เจริญเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ โอเค อันนี้เป็นผักกาดขาวที่เราทดลองนะคะ อ่า ผักกาดขาวเนี่ย หนอนแมลงชอบนะคะ <laughs> ผักกาดขาวก็สวยงามนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย